สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
มีข้อมูลหลุดใหม่เข้ามานะผมเป็นเกี่ยวกับด่านใหม่นะที่เราจะเข้าเกม One Piece Bounty Rush นั่นเองนะผมที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นด่านอาราบัสตานะผมซึ่งคนที่ปล่อยข้อมูลหลุดนี้มาเนี่ยค่อนข้างน่าเชื่อถือเกือบ 100% เลยนะก็เหมือนเขาจะเป็นคนวงในอะไรแบบนี้นะผมเขาบอกว่าด่านนี้เนี่ยน่าจะเป็นด่านใหม่สำหรับโหมด Tag Battle 22 นั่นเองนะฮะซึ่งโหมด Tag Battle 22 เนี่ยตอนนี้ก็คือกำลังจัดอยู่นั่นเองณปัจจุบันนะก็ไม่รู้ว่าหมดอันนี้แล้วก็จะมี Tag Battle อันนี้เข้าเลยหรือเปล่าด้วยแต่ผมว่าไม่น่าใช่นะผมอย่างน้อยเนี่ยอาจจะสักเดือนหน้าก็เป็นไปได้อยู่นะผมก็อาจจะหลังจากตู้แชงครูดหมดแล้วหรือเปล่านะฮะว่าตัวละครตัวต่อไปเนี่ยไม่แน่ว่าไอตัว legend คู่ตัวต่อไปเนี่ยอาจจะมาเป็นพวกแบบตัว legend กับพวกภาคอาราบัสตาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมถ้าเราย้อนไปดูข้อมูลหลุดที่เคยมีข้อมูลหลุดมานานมากแล้วนะผมตัวภาคอาราบัสตาที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งนะผมที่ยังไม่เข้าเกมนะฮะนั่นก็คือเจ้าหญิงวีวีนั่นเองนะผมก็ไม่แน่ว่าเจ้าหญิงวีวีเนี่ยอาจจะมาเป็นตัวแบบแก้ทางแชงครูดร่างใหม่หรือเปล่านะฮะอาจจะมาเป็นสาย heal สาย support เติม max เลือดให้เพื่อนอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมส่วนอีกตัวนึงที่อยากให้มาแต่คือไม่มีข้อมูลหลุดเลยคือเขาได้ร่างใหม่นะฮะ อันนี้คือเป็นไปไม่ได้เลยแต่คือแบบไหนๆก็อาราบัสตาแล้วก็คือมาคู่กับวีวีเลยก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าวีวีเนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะผมโอเคก็มีข้อมูลหลุดเพียงเท่านี้นะผมเป็นแค่ข้อมูลหลุดด่านใหม่ที่จะเข้ามาเฉยนะฮะแค่นี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้แล้วนะผมว่าไม่แน่ว่าเดือนหน้าเนี่ยอาจจะเข้าธีมอาราบัสต้าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีมาเท่านี้ผมใครมีข้อยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ